โอเค สวัสดีวันเสาร์นะทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พาเนี่ยพาคุณแฟนมาเปลี่ยนสียางก่อนนะทุกคน อืม เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่คลินิก ทำฟันนะทุกคน
ที่บางใหญ่ค่ะ
ใช่ ที่บางใหญ่ ก็เดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนสียางเสร็จอะไรเสร็จก็เราจะไปหาคุณตากับคุณยายกัน เพราะว่าทั้งสองท่านขึ้นมานนทบุรีนะครับ
ใช่
ก็วันนี้เดี๋ยวมีคนได้กินแกงใต้แล้วนะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอคุณแฟนทำฟันเสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่คุณแฟนเราเปลี่ยนยางเสร็จก็มาเดินตลาด
ดูสีดูสี สีดำ
<laughs> คือตอนนี้
request จากคุณแฟน
<laughs> หลังจากที่คุณแฟนเราเปลี่ยนยางเสร็จก็ว่าจะเข้าบ้านเลยนะ แต่ทีนี้เหมือนของที่บ้านจะไม่พอนะ ก็เลยต้องมาเดินตลาดก่อนสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน เราจะซื้ออะไรกันบ้าง ขนมจีนอย่างเดียว
ก็อาจจะดูผักด้วย
อ๋อ นี่ไงผัก
อืม
<laughs> โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวขอเดินซื้อของก่อนนะครับ
เท่าไหร่ดี
ซื้อไปสอง
สองเหรอ หรือว่าสาม
อือฮึ สองก็ได้
สองพอหรอมั้งเดี๋ยวดูผักก่อนนะ
อือฮึ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินออกไปซื้อขนมอีกนิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านกันแล้ว โอเคไป
ได้แล้ว
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงที่บ้านแล้วนะทุกคน นี่ ไป โอเค เข้าบ้านกันดีกว่าเรา
ใช่ค่ะ มาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่กลับมาถึงบ้านนะ ผมก็ไปทานข้าวทานขนมจีนนะครับทุกคน แล้วก็ทานเสร็จผมก็เข้ามานั่งในห้อง เรียกว่าเป็นห้องทำงานแล้วกันเนาะ ของที่บ้านนี้นะทุกคน ก็ทานข้าวทานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะนอนดูหนังดูซีรีส์นะทุกคน พักผ่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปดูเป็นอ่าสวนสาธารณะของหมู่บ้านนี้นะทุกคน ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเย็นนะทุกคน
อันนี้คืออะไร รักออคืออะไร
<laughs> อะไรล่ะใคร
<laughs> อันนี้คือหนูวาดรูปหนูเดินโดนกระตุ้น
นี่น้องหยาไป อ่าชนะแล้วนี่สี่
โอ้ย
เป็นไง โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะทุกคน กี่โมงละ
หกโมงแล้ว
หกโมงครึ่งแล้วทุกคน หลังจากที่นั่งดูหนังกันเสร็จก็เดี๋ยวจะพา
นี่ไปไหนคะ
พาเด็กๆไปเดินเล่น
ไปไหนคะ ไปเดินเล่นค่ะ
ไปไหนคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออไปเที่ยวค่ะ
<laughs> น่ารักจัง
เออไปไหนคะ ไปเดินเล่นที่ไหนคะ
ไม่ได้ใช่หรอก
<laughs> นี้
นี่ค่ะออฟฟิศค่ะ
เอ้ย
มีอะไรบ้างคะ
ยังไง
มีหมวกรองเท้า
มีปีมีปีด้วย
มีผีด้วย
มีมีด้วย
ดูทำดูทำบ๊ายบาย ไปเดินเล่นกัน้ค่ะ
เย ไป
เนี่ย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 
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวก็จะพาหลานนะครับ
เดี๋ยวรอพี่กิงก่อนรอพี่กิงก่อนพี่กิงจะยาก
ไปเดินเล่น ที่สวนสาธารณะนะครับ ทุกคนที่ผมบอกไว้
ไม่ใช่สวนสาธารณะเป็นแบบสวนกลางหมู่บ้าน
ในก่อนหนึ่ง อ๋อนั่นแหละอ่า
เฮ้ย
อ่าเป็นส่วนส่วนกลางของหมู่บ้านนะครับทุกคน <laughs> ผมไม่ติดคำว่าสวนสาธารณะซะแล้ว
มาแล้วรอก่อนรอก่อน ว่ารอตรงนี้
โอเคไปทุกคน <laughs> โอเค ทุกคน เราก็เดินมาที่ส่วนกลางแล้วนะทุกคนหรือว่า <laughs> ผมไม่เรียกสวนสาธารณะ โอเค <laughs> นี่นะครับ ทุกคน นี่ โอ้ กว้างมากเลยนะครับทุกคน นี่ส่วนกลางก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสระน้ำอย่างที่เห็นนะทุกคน แล้วก็ตรงนู้นตรงกลางจะมีพลุเอ่อ พลุเฉย ก็จะมีน้ำพุด้วยนะครับ ทุกคนสระค่อนข้างกว้างนะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับ รอบๆส่วนกลาง ตอนเย็นๆก็จะมีคนออกมาวิ่งเต็มเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นน่ะสามารถไปให้อาหารปลาได้ด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็ออกมาค่อนข้างเย็นแล้วนะทุกคน เริ่มมืดแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังมีคนมาวิ่งออกมาออกกำลังกายกันเต็มเลยนะครับทุกคน
โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอ่าส่วนกลางหมู่บ้านที่บ้านนาเราเองนะคะ ทุกๆเย็นก็จะพาเอ่อตัวน้อยนะคะ มาเดินเล่นนะคะ นี่มากับคุณกิ่ง เข้ากล้องหน่อย นี่จำได้ไหม Double Devil ของเราค่ะ พี่สาวกิ่งค่ะ
อะไรนะครับ
เราก็จะมาเจอกันถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ
ระวังตกน้ำนะระวังตกน้ำนะ
ใช
จุดศูนย์กลางของการรวมตัวขอ่งเราก็คือ
เป็นจุด center
ใช่บ้านนาเรานั่นเองนะคะที่
ใช่แล้ว
บอกบอกเป็นภาพรวมดีกว่าไม่บอกเจาะจงว่าหมู่บ้านอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัว
ดูปลาไหมดูปลาไหม
ก็คือที่บางบัวทองแล้วกันเนาะก็คือสาวลาดพร้าวกับสาวงามวงวานจะมาเจอกันที่
ถูก ที่บางบัวทองซึ่งห่างไกลกับลาดพร้าวคือประมาณสี่สิบห้าสิบโล
บางบัวทอง ใช่แต่ว่าของฉันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ก็คือนั่งมาได้
อืมเอ๊ะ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 
พี่นัทดูน้องด้วยค่ะ ค่ะอ๋อเดี๋ยวยังไง
อันนี้เป็น vlog อะไรอ่ะ
vlog วันหนึ่งวันเล่นๆ เดี๋ยวยังไง Double Evil ของเราน่าจะมีอี
ใช่อี
พีสอง
พี สอง
เดี๋ยวเราติดตามด้วยนะคะ
โอเคทุกคนก็พาชมบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทุกคน
เอามายิ้มก่อน
เป็นส่วนกลางของหมู่บ้านนะทุกคนบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ออกมาเดินเล่นทุกเย็นนี่คือแบบหืม very good มาก แล้วช่วงนี้อากาศกำลังเย็นด้วยนะครับทุกคน
กระโดดงับปลาวาลงไปนะไม่ได้นะ
<laughs> ยิ่งเริ่มมืดก็เหมือนจะเริ่มหนาวนะครับ
มาไม่ฟังเลยปลาวาไม่
มีเด็กดื้อครับทุกคน
ปลากระโดดมันก็ ลงไปในน้ำเลยนะ ยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้
มีเด็กดื้อ
เดี๋ยวปลางับไปนะ
อ่า
ถ้าเราไปยืนตรงนู้นน่ะ งอนเนี้ยงอนงอนงอนค่ะงอน
เด็กงอนแล้ว
งอนงอนงอนจริง งอน งอน
ทุกทุกคนหลบไปแล้ว
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปที่ส่วนกลางของหมู่บ้านมา แล้วก็ นี่แวะมาที่ไหนครับ
สถานีชาวบางค่ะ
ที่นี่ขายอะไร
ขายโรตี
<laughs> โอเคเราก็มาทานโรตีกันนะทุกคน นี่ มากับชาวแก๊งแก้ว
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยแนะนำร้านหน่อยมีอะไรน่ากินบ้าง
ชื่อร้านสถานีชาบังค่ะ ที่เรามาหลายรอบแล้วเพราะว่าอะไร
อือหืออร่อย
เขาก็จะมีชาให้ด้วย
อะไร
อือหือเดี๋ยวเราไปดู
<laughs>
ชาร้อน
เมนูกันเลยไหมคะ
ใช่ไป
อ่ะแนะนำพี่ๆไปดูเมนูกันเลยค่ะ
ไปดูมาดูกันเลยค่ะ
ไป
บาย
โอเคครับทุกคนนี่ก็คือเมนูนะครับ
สิบหกเอียโอน
เมนูหลากหลาย
อาจารย์สั่งโรตีแล้วเนาะแล้วโรตีอะไร
แล้วเธอสั่งโรตีค่ะกล้วย
เพิ่งมาใหม่อะบะ
โรตีกล้วย
ไม่อยากกินโรตีอะไรคะสั่งแล้วสั่งแล้ว
เป็นเป็นเด็กปั้น
อืมนี่ไงอาจารย์สั่งแล้ว
ระวังร้อนระวังร้อนการน้ำร้อน
ก็เมนูก็ ของหวานก็เป็นโรตีเนาะแล้วก็มีพวกน้ำเป็นน้ำชานะครับ แล้วก็เป็นอาหารให้ด้วยนะทุกคน โอเคครับทุกคนเมนูก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสั่งอาหารให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนแล้วเจอกัน
แล้วเราชาไหม อาไทยหนึ่งสองสามชี้
ทิ้งหน้าจอยดีกว่า
น้องหยา ตัดจบไวมาก
น้าจอยเยอะสุด
ตัดจบไวมากเท่ากัน
แม่จ๋า
เอาเท่ากันเหรอ
เท่ากัน
เท่ากัน
แต่ว่า
โอ้ยอยากชี้นะจอย
ก่อนเฉลยก็คือทำไมตอบถั่วอะ
เอออะไรโดนนานใจต้องอยากตอบถั่ว
ไรเดอร์หรือเปล่า
วันก่อนแม่มารับที่ไฟฟ้า แม่ซื้อถั่วต้ม
งั้นเดี๋ยวพี่กายเป็นคนคิดคำ
แล้วพี่กายก็ไม่รู้ว่าแม่
พี่กายเป็นคนคิดคำ
ก็
กินถั่วเหรอ
ก็รู้ว่าก็รู้ว่าคนที่กินถั่วไม่ใช่เด็กแน่นอนเพราะว่าหนูเป็นคนไม่กินถั่วอยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่นะจอยเพราะไม่ได้ยินเสียงเก้าอี้เลย
โอ้
หนูมีในเซเว่น
อะไร
แล้วมีตรงไหนที่เป็นถั่ว
เชื่อมั่น
ไม่รู้ไม่มีเรื่องได้เราถั่วเลย
จากที่เราคุยคุยกันน่ะ ถ้างั้น
เราก็นึกไม่ออกว่าเป็นถั่วเลย
ไม่อยากให้มันนานใช่ไหมอยากเล่นข้ออื่นใช่ไหมลูก
เอา เอาเอาไว้หนึ่งสองสามชี้
ชี้ พยัก
อ่ะ
น้องหยาน้องหยาโดนบวชมากที่สุดน้องหยา
น้องหยาเยอะสุด
เอาเฉลย
โดนบวชมากที่สุด
ไม่ได้เป็นค่ะ
เดี๋ยวให้ไม่ไม่ตอนนี้อินเตอร์ได้ชนะแล้ว อันนี้แค่โหวตเล่นแค่โหวตเล่นๆตอนนี้เขาชนะแล้วอินเตอร์ได้ชนะ
อ่ะ อ่ะโหนะจอย
ไปแล้ว
แสดงว่านาจอยชนะค่ะ
ใช่
ไหนแหนบอกแล้ว
ไม่แต่ละจอยจอยเองแต่ละจอยงงว่ามันไม่ตกถั่วได้ยังไงวะงงมาก
โอเคอันนี้คือเมนูอะไรครับ
โรตีปลาแยยะลาครับมันแป้งมัน
ความพิเศษของเมนูนี้
ไม่รู้เหมือนกันแป้งมันแปลกกว่าอันอื่นลองดูดิมันจะหนาๆ
ความหนาใช่ไหม
ชื่อก็แปลกเหมือนพิซซ่าเนาะ
ใช่ชื่อมันแปลกก็เลยลองสั่งดู
ไปแย่
ลักษณะมันเหมือนพิซซ่า
อืม
เนี่ยแป้งมันจะหนาๆหน่อย
แล้วอร่อยไหมคะ
ลักษณะเหมือนพิซซ่าเลยนะ
แต่เราก็ไม่เคยกินนะตอนอยู่พัทลุงเนาะ
ใช่ ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ปลาแยงไม่มีไม่มีในเมนูปลาแยง
อืม
แล้วรสชาติเป็นไงคะ
เฮ้ย
ลองชิมดูค่ะ
ไม่เคยสั่งนะไม่มีในเมนูนะ
ต้องลองชิมดู และนี่เมนูอะไรครับผม <laughs> กำลังจะกินเลย
อันนี้ ธรรมดาค่ะก๋วยเอ่อโรจะบอกก๋วยเตี๋ยวไก่
ธรรมดา ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ โรตีไข่ใส่ไข่
อยู่เหรออยู่
ข้าวเหรอ
และนี่เมนูอะไรครับ
อันนี้โรตีแป้งอย่างเดียวใส่นม
โรตีแป้งใส่นมนะทุกคน
ใช่
ธรรมดา
ก็คือกิน
ธรรมดาเลย
ก็คือกินไม่รอใครอะดูครับ
ใช่หมดแล้ว
หมดแล้ว น้องอันนี้
และอันนี้เมนูอะไรครับ
เดี๋ยว
ชีสค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
เค็มเค็มอร่อยดีค่ะ ชอบกินเค็มเลย
ไม่มองกล้องเลยค่ะ ความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรคะ
มากมันจะมีชีสแล้วน้ำมันแล้วก็จะมีออริกาโน่ด้วย
แล้วคนนี้นะครับ
โรตีกล้วยค่ะซึ่งมีกล้วยอยู่เออ
อ่า
ค่ะ
ใส่ไข่มีกล้วย
โรตีเพิ่มโพแทสเซียมค่ะ แล้วก็มีเลค่ะเลวันเด็ก
อีเลเจ้าของร้านให้มานะครับทุกคน
ค่ะ
ของผม
มันคือ
โอ้โห
นี่
เราบะหุ่นมาก
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เพิ่มความหวานโรตีฝอยทอง
โรตีฝอยทองนะทุกคนหน้าล้นๆเลยทุกคน
ใช่
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานโรตีอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับผม
เอาได้อีกไหมได้อีกไหม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็รับประทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะทุกคน
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้เวลา
กี่โมงอ่ะ
สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ด
สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
ร้านปิดห้าทุ่ม
ร้านปิดห้าทุ่มทุกคนก็คือนั่งเล่นนั่งคุยกันยาวๆเลยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะทุกคน คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย <laughs> เอาหมุนตัวหมุนตัว เอา โอเคครับทุกคนสวัสดีวันอาทิตย์จะเช้าอีกแล้ว <laughs> ไม่เช้านะทุกคนตอนนี้คือตอนเที่ยงแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนคะ
นี่เราอยู่ที่สวนอินทผลัมค่ะ แต่ตอนนี้เป็นร้านอาหารแล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ข้างในด้วย
อืม อืม
ใช่
ใช่
เป็นสวนอินทผลัม
ใช่
เป็นสวนอินทผลัม
ค่ะ
เรามากินข้าวกันก่อน
อืมสวนอินทผลัมของใคร
ของลุงอะไรคะ
เขาปีช
อ
อ๋อ
า
ลุง่ปีชา
า ที่นี่ก็คือสวนอินทผลัมลุงปรีชานะครับก็คือในส่วนตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือจะเป็นร้านอาหารแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้างในก็จะมีคาเฟ่นะทุกคนส่วนตรงนี้ที่ที่เห็นก็จะเป็นสวนอินทผลัมนะทุกคน
ใช่ค่ะ ร้านอาหาร ใช่ค่ะ รถมา ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกินกันก่อนนะคะ
ใช่
ใช
อื่มโอเคทุกคนเดี๋ยวเข้าไปสั่งอาหารก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่คาเฟ่ต่อนะทุกคน
ใช่
โอเคครับไป
เขาวงกต
อืม
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนั้น
ไป
มันมีจุดชมวิวด้วยนะคะทุกคน
มีจุดชมวิวด้วยอ่ะแนะนำแนะนำหน่อย
อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวแล้วตัวนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้ก็เป็นจุดแวะพัก
อ๋อ
ถ่ายรูปชมวิว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะทุกคน แล้วก็จะมีป้ายเตือนขึ้นได้ทีละห้าคนนะครับ
ว้าวสวยมากทุกคนตอน่นี้
นี ตัวนี้ก็จะมองเห็นสวนของลุงปรีชานะทุกคนก็ประมาณนี้ครับสวนของลุงก็อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะทุกคนก็คือหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปคาเฟ่ข้างในนะทุกคนตอนนี้ก็มาแวะพักชมบรรยากาศใช่
แล้วก็เหมือนว่ามันจะมีสะพานไปอีก
ใช่ครับ
สามารถเดินได้ทั่วเลยตรงนี้เป็นจุดชมวิว
นี่ บรรยากาศฝั่งนี้นะทุกคน นี่ครับ ก็จะมีแต่ละจุดแต่ละจุดให้
เดินมา
เดินไปนะครับทุกคนประมาณนี้
แล้วก็เท่าที่เห็นมันเป็น
ระวังนะวาวา
อ๋อไม่เอานะเดี๋ยวตกน้ำนะ
วันนี้ก็จะเป็นวิวสวนอินทผลัมนะคะ
นี่ <laughs>
มีปลาด้วยอ่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็คือแบบว่าลมกำลังดีเลยนะทุกคน ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับถึงจะเป็นช่วงเวลาตอนเที่ยงก็เถอะโอเคครับทุกคนถ้าทุกคนสนใจที่นี่อยู่ที่บางพลัดปากเกร็ดนนทบุรีนะทุกคนก็สามารถ search ใน Google Map ได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปทานอาหารแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่คาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงคาเฟ่นะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดินเอ้ยไม่ใช่เดินสิเราขับรถเข้ามาข้างในนะทุกคนก็จะเป็นคาเฟ่
ใช่ค่ะ ใช่ คาเฟ่
ของ
รู้เลยนะ ปีชา
คุณลุงปรีชา
ลุงปรีชา
ใช่มีคนนี้ผู้รู้คนนี้มาหลายรอบแล้ว
นี่
อ่ะ
สองรอบ
สองรอบสองรอบอะไรหลายหลายรอบแล้วสองสามรอบแล้วปะ
ใช่แล้วก็รอบที่แล้วที่เรามารู้สึกว่ามันจะมีแมวอยู่ข้างในนะน่ารักมาก
ได้เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกาแฟที่ใส่เนื้ออินทผลัมกันใช่ไหม
ใช่ น่าจะเป็น
เห็น
signature layer custom <laughs> โอเคครับทุกคนก็ให้ดูบรรยากาศหน่อยนึง นี่
สวนเขาร่มรื่นมากเลยอะ
นี่ ได้ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ
อยู่คุยกันกับอินทผลัม
นี่
ร้านจอดรถก็จะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
ร่มรื่นเลย
สถานที่ถ่ายรูป
นี่แล้วก็จะมี
<laughs>
ไหน
อ่าจุดชมวิวนะคะเป็น
อ่ะแอคท่าสิแอคท่าสิ
ก็จะเป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวถ้าเราลองชิมกาแฟอินทผลัมเสร็จเราจะลองเข้าไป
อืม
เข้าไปสำรวจ
โอเค
ต้นไม้เยอะมาก นอกจากอินทผลัมมีต้นไม้สวยงามหลายอย่างเลยนะทุกคน
<laughs> อ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวสั่งกาแฟแล้วก็ทานกาแฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะพาเดินเข้าไปข้างในนู้นกันนะครับทุกคน
มีหน้าตาอินทผลัมนะคะ
หน้าตาอินทผลัม ใส่ไปในกาแฟ
ใส่ไว้ในกาแฟนะทุกคน
ใช่
อ๋อนั่นไงนั่นไง
นะที่หนูบอกไงขนมปังสกูชี่
อืม ไหน อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
แล้วกลิ่นมันเหมือนสกูชี่มาก
<laughs> อืม มีผลิตภัณฑ์ที่ ทำจากอินทผลัมด้วยนะทุกคน แล้วก็จะมีพวกขนม เค้ก นะครับ
อืมอันนี้ด้วย
ต่างๆ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราสั่งกาแฟเนาะเราก็เดินเข้ามาในสวนนะที่เป็นจุดที่เขาเข้ามาถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็มาชมสวนกันนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็
อันนี้ก็เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ
อืม
ที่ใส่อินทผลัม
อือฮึ
จริงๆเราไม่ได้กินนะคะ เพราะเราเป็นคนไม่กินกาแฟ
<laughs>
แต่ว่าแฟนเรากินไปเป็นไงบ้างคะ
ใช่ คือหลังจากชิมก็คือรู้สึกว่าคืออร่อยมากนะทุกคน
เหลือแค่นี้ละ อืม
อืม คือรสชาติอ่ะ มันไม่เหมือนแบบกาแฟในอืม
ร้านต่างๆอืม
ไหนอะ ร้านต่างๆนะทุกคนคือความหวานของมันอ่ะ เป็นความหวานจากอินทผลัมด้วย แล้วก็มีกลิ่นหอมอินทผลัมคือหอมมาก แล้วก็อร่อยจริงๆนะทุกคน
ใช่ ใครสนใจอยากลองก็
อืม ใช่ ลองแวะมาชิม
มาลองใช่ค่ะ มาลองกินกันได้
อืม
จริงๆมีอย่างอื่นด้วยนะคะ พวกชาไทยหรือว่าน้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างงี้ก็มี
อ่า อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชากาแฟก็สามารถใส่พวกอินทผลัมมิกเข้าไปได้นะคะ
ใช่
ถ้าใครอยากลองชิม
แล้ว แล้วก็ยังมีเมนูใหม่ตะกี้เหมือนจะเห็นอะโวคาโดนะทุกคน เป็นอะโวคาโดปั่นก็มีนะ
ใช่
ก็มาลองกันได้ อืม อืม แล้วก็ตะกี้นะทุกคนเราเจอลุงปรีชาเลยนะ ที่เป็นเจ้าของสวนก็
ใช่ ค่ะ โชคดีมากเลยเขานั่งอยู่ในร้านพอดีนะคะ
อืม ใช่เขานั่งอยู่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม insert เป็นภาพหรือว่าวิดีโอให้ทุกคนดูนะ เผื่อทุกคน
คุณลุงปรีชา
เผื่อทุกคนมาแล้วเจอลุงจะได้พูดคุยกับลุงลุง friendly น่ารักมากนะทุกคนสามารถเข้าไปคุยได้อืม
จะ ใช่จะได้ทักทายลุงได้เมื่อกี้คุณตาเราก็ไปคุยกับคุณลุงมานะคะ พอดีว่าที่บ้านเราคือมาที่เนี่ยประมาณ สองสาม ครั้งแล้วแหละ ลุงปรีชาก็เลยจำได้
ใช่ <laughs> ใช่ แต่เราเพิ่งมาไงเราเพิ่งมาเจอลุง โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆ รอบๆนะ ตึงตึง นี่ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นสวน
ไปไหนคะ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศ สวนรอบๆ อืม แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่เขาเตรียมไว้เป็นทางเดินแล้วก็มีร่มหลากสีนะทุกคน
ใช่ ตอนนี้อากาศดีด้วยนะทุกคน โอ เอ่อ ประมาณ ยี่สิบหก องศา
อืม
ตอนนี้ที่อำเภอปากเกร็ดนะคะ ยี่สิบหก องศา
ยี่สิบองศา
พาครอบครัวมาเที่ยวกันได้นะคะทุกคน
อืม ใช่
Family เที่ยวได้
อืม อันนี้เหมือนเขาจะ เขาเรียกว่าไง เขาห่อกันพวกแมลงนะทุกคน เนี่ย อันนี้คือ ผลของมันนะทุกคน อันนี้เขาก็จะเหมือนจะห่อไว้เพื่อกันมาลงแมลงนะครับ ข้างในสวนก็คร่าวๆประมาณนี้นะทุกคน ก็คือเข้ามาเดินได้นิดหน่อย นะครับ อืม โอเคทุกคนบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับ